ได้เลย
เอ้ย เดี๋ยวนอนกับผู้ใดน่ะ
นอนอยู่กับ กิ๊ก
จะไปบอกไอ้กล้องเด้อ
เออบ่บอกดอกอย่าไปหาบอกอ้ายมันเด้ซื้อมาได้เนี่ย
ซื้ออีหยัง
จ่าย300ว่ากี้นี่
อ่า
จ่าย300
แล้วสิไปใส่กันอยู่ใส่นี่เอ้ย
อยู่เทิงเตียง เออ เป็นหยังเงียนบ่
หอมกัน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 
เงียนบ่
มึงหนีแน่บักฮา ได้เวลานอนแล้ว
หอมกัน
ฮะ
มึงนอนดึกเกินไปแล้วสัส บอกเฟซมันเวลบอกเฟซมัน
ไม่ใช่เฟซ
บอกติ๊กต็อกมัน บอก
ไอ้กล้อง กินฮอดน้องบ่
บ่
กินฮอดบ่
เจอกันมื้อใดมื้อที่ฟ้าต้องการ
เจ้าไปถีบกล้องให้ยังมื้อนี่
เอ้าไม่ใช่หอดสวย
ถีบตัวเนาะ กูไม่ได้อยากกินขนมเขียบกุ้งก็ไปบอกเขาทุกทีบ กูสิไปร้องเพลงฮะ
ไอ้ กอดไอ้อันเอื้อยให้เบิ่งแหน่
ไอ้นี่ก็
ก่อนหยังเรานอน
กอดเอื้อยให้เบิ่งแหน่
เรานอนจับนมอยู่เนี่ย
ใช่นี่ บอกมันบอกมันบอกมันออกไป บอก
กอด
บอกธนดลนุก บอกมันออกไป บอกมันออกไป
บ่ได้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 ตัวเด้
เอ้ย เปิดให้เบิ่งแหน่คันฮู้คันว่าจับนี่น่ะ
ฮะ แว่นน่ะเอามือออกอ่ะเอามือออกแล้วเอามือออกแล้วเอามือออกแล้ว
ที่ไปเลยกูไม่ได้จับนมไผ่
เอามือออกแล้ว
บ่แม่น เอื้อยว่าจับมาหั่นแหมเปิดให้เบิ่งแหน่
กูไม่ได้จับนมไผ่ บักธนดลนุก
เพิ่น
สิมาหาอ้ายมื้อใดนี่
ฮะ
หามือว่างมาเล่นน้ำเนี่ย
สิไปอยู่อ้ายสิไปอยู่ครับเดี๋ยวสวนป่ายไปนำเด้อ
แน่
เอ้
ไม่ไปหามอมเขาแล้วก็มุดเต้นบ่
ว่างว่างว่างคันว่างเด้อ
เออเออ
ไปนำกัน
อืม
สองคู่สอง
หำขอเบิ้งขอเบิ้งหำเนี่ย
ขอเบิ่งหำนะ
โอ้ย
<laughs>
ไอ้ไปบอกไผเด้อ
เออ
เออ
คันเปิดให้เบิ่งปั๊บเนี่ย งูเขียวหาได้อ้าย อันที่เบิ่งให้เบิ่งบ่แม่นว่าอยากอายหรือหยังเด้
เออ
ทำน้อยอ้าย
มึงไปนอนซะไป
น้องไผ่เด้
นี่ถ้าเขาซ้อมคอนเสิร์ตอยู่นี่
น้องไผ่เด้
ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ครับ
น้องไผ่เด้
ซ้อมคอนเสิร์ต
อ๋ออ๋ออ๋อ คนใดอ่ะ <laughs> คนไหนคนไหน
บักแก๊บคนเด้อน้องไผ่กู
สี่ห้า
อย่ามาหาหรอก
อ้าว
พอแล้วพอแล้วเบลวางสายมันวางสายมัน
แค่นี้ล่ะมีธุระสิคุยกันสองคน แค่นี้ล่ะ
คือว่า เรียบร้อยกันแล้วคือว่าเรียบร้อยกันแล้ว
เอาเริ่มใหม่
คิดฮอดเด้ออ้ายคิดฮอดเด้ออะไร
คนเบิ่งหลายอีหามันเป็นบ้า
อ๋อ สิส่วนจูบแก้มเป็นหยังคนเบิ่งหลายบัดยามหาเฮาคอกันส่วนโตเนาะนุกเนาะ เทิงจูบเทิงหอม
เบิ่งแต่คน
อ้ายหอมแน่หอมเบื่อก้อนไปแน่อ้าย
นี่กูสินอน
พ่อด่าซุ่มแฟนคลับมันพร้อมด่าซุ่มแฟนคลับมันพร้อม
ไปไกลๆเลยสู้แฟนคลับก็ได้ กูสินอนมึงกับผู้หนึงแหละอีเบล